ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอสรพิษวิทยา รายการที่จะให้ความรู้และก็คลี่คลายข้อสงสัยในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงูนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงคลิปที่ผ่านมาครับ เนื่องจากว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยมีปฏิบัติการที่น้องอ่านเข้าไปจับจงอางยักษ์นะครับที่โคราชนะครับ ซึ่งเราก็ได้เข้าไปดูไปยนต์โฉมความยิ่งใหญ่ของตัวมัน แต่ก็มีบางคอมเมนต์นะครับ ก็มีความเห็นที่แตกต่าง แล้วก็ถามเราว่างูมันอยู่ในป่าไปจับมันมาทำไม ประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ แต่เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นมายาวนานแล้ว และในวันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าอยากจะมาอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจ ก็ต้องบอกว่าพื้นที่ป่าก็อยู่ข้างหลังผมนี่เอง นะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณดูดีๆนะครับ มันเป็นพื้นที่เขานะครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนเนินเขาเล็ก ๆนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับที่มัน ไม่ได้มีพื้นที่ป่าโดยรอบ คือโดยรอบเนี่ยเขาก็เป็นพื้นที่ที่มีการใช้ประโยชน์อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูกันว่าน้องอั๋นเจอจงอางตรงไหนครับ
ตรงนี้เลยครับพี่เนี่ยรูหินตรงนี้เลยครับก็คือว่า
ครับ
กิ่งไม้พวกเนี้ยตอนแรกมันยังอยู่ปกคลุมเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นกิ่งไม้อยู่ตรงนี้แหละฮะแต่ว่าเขาตัดออก
ครับ
ตัวของงูอะฮะเขานอนขวางตรงนี้เลย ก็
อือฮึ
ตัวตอนนั้นเขารู้สึกว่าเหมือนเขากินอะไรมา ตัวมันบวมใหญ่มาก แล้วก็หัวเขาเนี่ยมันห้อยมาตรงเนี้ยครับ
อือฮึ
เขาพยายามที่จะสังเกตการเราตลอดเวลา แล้วคราวนี้ปุ๊บผมก็ได้ทำการวางแผนกับทีมงานว่าอย่าเพิ่งเข้าไปทำอะไรมันอยู่นิ่งๆก่อน แล้วก็เดินตีอาณาบริเวณโดยรอบว่ามันทำงานได้ไหมเพราะว่าหินพี่คนที่เขาเจอเขาก็บอกว่าหินพวกเนี้ยมันขยับได้
ครับ ครับ
มันขยับแล้วถ้าเกิดว่าดีไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับแล้วใช้มือเนี่ยฮะค่อยๆ ไปจับที่ตัวเขาเบาๆพอเขารู้สึกว่าไม่ตื่นตกใจปุ๊บผมก็ค่อยๆดึงเขาออกมา แล้วก็เดินมาตรงเนี้ยฮะแล้วก็ค่อยๆสาวเขาเบาๆไม่ทำให้เขารู้สึกตกใจ
อือฮึ
แล้วก็ใช้มือเนี่ยค่อยๆไล่จับไปที่หัวมันอันตรายครับ แต่ว่าด้วยพื้นที่มันแคบแล้วก็คนมันมุงเยอะก็เลยต้องรีบทำงาน ก็ประเมินนานพอสมควรนะพี่กว่าจะได้ตัวเขาครับ
ครับ จากที่มีคอมเมนต์ว่าไปจับมันทำไมมันอยู่ในพื้นที่ของมัน ตรงนี้ผมคิดว่าลองไปถามคนในพื้นที่ดูครับว่าทำไมเราต้องจับมันออกไปครับ
ความคิดเห็นของพี่ว่าถ้าเราเอาไว้งูก็ไม่ปลอดภัย แล้วชาวบ้านก็ไม่ปลอดภัยรวมทั้งตัวพี่เองแล้วก็คนทำงานแถวนี้ใช่ไหมคะ พี่ก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่ดูตามโทรทัศน์ดูตามสารคดีว่าต้องไปทำร้ายเขาทำไมไม่ปล่อยเขาไว้ อันนั้นถ้าว่าลองได้มาอยู่ใกล้ๆบ้านท่านหรือว่า ข้างบ้านที่หรือที่ทำงานของพวกพี่ๆเขาที่เขาสอบถามมา ความรู้สึกมันจะแตกต่างกันจากที่เรามาเจอของจริงอะจ้ะถ้าเราเอาไว้อยู่ที่ตรงนี้ ตัวเราตัวพี่เองหรือชาวบ้านแถวนี้ก็อาจจะไม่ปลอดภัย ใช่แล้วก็งูก็อาจจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าชาวบ้านแถวนี้เขาก็มีหากินกันมั่งก็มีจ้ะใช่พวกที่จะเอาไป รับประทานแล้วเอาไปกินนะ
ก่อนที่จะนำไปปล่อยนะครับ ก่อนที่จะนำไปปล่อยนะครับ ผมอยากจะได้เห็นนะครับโฉมหน้านะครับของยักษ์ใหญ่แห่งที่ราบสูงแห่งนี้นะฮะ โอ้โห ตัวดำมากเลย กว่าโอ้โห ตัวใหญ่นี่มา ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นว้าวโอ้โหเห็นไหมฮะบางทีเราเห็นเขานิ่งๆนะครับแต่ ถ้าถึงเวลาเขาก็เอาเหมือนกันเห็นไหมฮะ ระวังระวัง โอเคนะ โอ้คือดูตัวเขาครับนี่ เห็นไหมฮะนี่ คือใหญ่มาก ถ้าเกิดเป็นไซส์ ปกติที่เราเจอกันตัวนี้ถือว่ามีขนาดใหญ่มากครับลองดูฮะนี่ เทียบกับแขนได้เลย หลังจากนี้ต่อไปนะครับเจ้าตัวนี้ก็คงจะต้องถูกปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติบางคนอาจจะบอกว่าไปปล่อยมันทำไมมันอันตรายจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า เราก็เลือกพยายามเลือกสถานที่ที่ปล่อยฮะให้มันเป็นพื้นที่ป่านะครับพื้นที่ที่ห่างไกลจากผู้คนนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงในความขัดแย้งแต่ถามว่าให้เราทำลายเนี่ยมันคงจะเป็นเรื่องที่ยากเพราะหนึ่งงูจงอางเป็นสัตว์คุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2562 นะครับอย่างที่พี่แอนได้บอกไปครับว่าถ้าสมมติว่าน้องอั๋นเนี่ยไม่เคลื่อนย้ายเจ้าจงอางยักษ์ตัวนี้เนี่ย ไม่แน่นะครับเขาอาจจะกลายเป็นอาหารหรือว่าอาจจะถูกทำร้ายได้คือเวลาเรานั่งหรือว่านอนดูอยู่ที่บ้านเนี่ยเราจะเห็นเรื่องราวแค่แง่มุมหนึ่งเท่านั้น คือมันไม่ผิดครับที่เราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากให้ต้องไปยุ่งกับธรรมชาติตรงนี้ผมเข้าใจนะครับแต่ว่าหน้างานจริงเนี่ยมันจะมีบริบทแวดล้อมอีกมากมายที่เป็นปัจจัยที่เราต้องตัดสินใจดังนั้นเนี่ยพอเราประเมินแล้วนะเราก็จะตัดสินใจว่าเราควรที่จะเคลื่อนย้ายเขาออกไหมเหมือนครั้งนี้อันก็ประเมินแล้ว
ครับพี่
นะครับก็ได้มีการคุยกับพื้นที่แล้ว เวลาคนที่ทำงานจะเป็นคนที่กดดันมากคนที่อยู่หน้างานเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่ารับแรงกดดันนะครับคนนู้นบอกอย่าไปยุ่งกับมันคนนี้บอกว่าทำลายมันเลยฆ่ามันเลยนะครับมันเป็นต่างจิตต่างใจซึ่งเราอยู่ตรงกลางเนี่ยต้องยอมรับว่าเหนื่อยมาก นะครับดังนั้นเนี่ยทางที่เราคิดว่าดีที่สุดในเวลานั้นก็คือการเคลื่อนย้ายออกมาจากจุดที่จะมีความขัดแย้งกันซะก่อนซึ่งปลายทางของเจ้างูตัวนี้ก็แน่นอนครับยังไงก็ต้องกลับสู่ธรรมชาติบางคนก็บอกว่าจะปล่อยมันทำไมปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็เข้าบ้านคนอีกงูพิษเป็นสัตว์อันตรายคือผมต้องขออนุญาตบอกครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของระบบนิเวศนะครับเรามีหน้าที่เข้ามาลดความขัดแย้งไม่ได้มีหน้าที่ในการควบคุมหรือจัดการอะไรนะครับก็หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจแล้วก็อยากให้หลายๆคนนะครับให้กำลังใจคนที่ต้องทำงานในจุดนี้ด้วยนะครับเพราะว่าก็จะรับแรงกดดันในหลายๆด้านเรียกได้ว่าทำยังไงมันก็ผิดนั่นเองครับ ผมคิดว่าความรู้และการอธิบายของเราในวันนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ให้ท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ